ก็ยินดีต้อนรับกับทุกคนครับที่เข้ามาดูการแข่งขันในคู่นี้ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมไม่ได้พากย์เนื่องจากคนที่พากย์เนี่ยเป็นสุดหล่อขวัญใจของทุกคนนั่นเองครับคือคุณคนนี้แหละฮะเดี๋ยวไว้เราค่อยมีเจอกันนะจ๊ะวันหลังส่วนวันนี้ผมคาซุนต้องลาไปแล้ว สวัสดีทุกท่านครับ เฮ้ย บ๊ายบาย ตั้งไว้ถูกต้องไหม โอเค
แล้วคู่เราคู่สองถ่ายใครยังไงคุยกับใครเนี่ย
ก็คุยกับในเกมนี่แหละพี่โกโก้ของเราเนี่ยครับนะสนุกครับซูนขออนุญาตกลับไปก่อนนะเพียงเช่ไว้เจอกันนะฮะตอนนี้อยู่กับพี่คนนี้เลยอ้าย
กำแล้วนี่อันนี้แข่งกันยังไง
อย่างแล้ว
เออผมทำไงอ่ะแล้วผมต้องแล้วแล้วคุณไม่ระเบิดให้ผมอ่ะ
เออ ตายไปแล้ว
แล้วสีอะไรอยู่ทีมไหนยังไม่รู้เลย
เราสีสีน้ำเงินครับเราอยู่ทีมสีน้ำเงินอยู่กับทีม
ทีมคือ
อ่า ทีม Aquick Aquick ครับ
ผมเงินในคุยสีแดงอ่ะ
สีแดงคือทีม Jaguar Online ไทกี้
โอเค ก็เอ้ยตกใจเจอน้องหัวล้านทางนี้มาเต้นนะ ก็ตอนนี้นี่ครับเป็นการแข่งขันระหว่าง Aquick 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 กับด้านไทกี้นะ ก็สีแดงนี่ Aquick Aquick นี่ครับเอ้ยสีเงิน Aquick Aquick นี่ครับสีแดงไทกี้นะเออแล้วมันก็จากไปนะครับ สตันผมไว้แล้วมันก็จากไปครับกำนะแล้วยังยืนเต้นอยู่นะครับจังหวะนี้ครับเป็นด้านของทีม เอ่อเอเอเอแล้วคลิกยิงเข้าไปครับเป็นทางด้านของ อาร์ เก้าร้อยสักครับมือแล้วเติมข้างหน้านะครับแล้วก็เรียบร้อยปาระเบิดไฟนะเป็นเอ่อทางด้านของบังริวนะครับที่เก็บทางด้านช่วยไปแล้วปาระเบิดมาจังหวะนี้ครับโอ้โหวิ่งชมอีกมันนี่นะและก็เรียบร้อยนะเกมแรกเป็นของทางด้านทีมสีฟ้านะไอ้คุยควิกชนะมาก่อนเนี่ยหนึ่งศูนย์นะครับ เออมันก็จากไปนะไม่ทิ้งอะไรผมเลย เออน้ำเงินนะกับแดงผมมาแบบตรงนี้ใช่ไหม ซื้อ น้ำเงิน แดงนะ เอ เอ กับทางด้านของไทกี้ โอเคนะมาดูต่อครับ ก็การพากย์อาจจะมั่วๆซั่วๆกันหน่อยขออภัยนะครับผมไม่ค่อยถนัดเกมแนว เอฟ พี เอส สักเท่าไหร่นะไม่ใช่เหมือนการ์ตูนนะครับ อ่ะโอเคนะน้องคนนี้ก็ยังมาเต้นอยู่นะครับทีมผมเนี่ยก็คือทีมของ Aquick Aquick นะ สีเงินครับคนนี้ใครเนี่ยดูปืนไว้ก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้เหมือนจะปาระเบิดเข้าไปนะฟังทางฝั่งคู่ต่อสู้ก็ยังไม่มานะครับอืม ยังนะครับยังไม่มานะจ๊ะ แล้วก็ไม่มาเหมือนต้องถือระเบิดรออ่ะเออมาเมื่อไหร่ปาแน่แล้วมีคนทิ้งซีโฟแล้วครับจังหวะนี้นะครับ แกก็ยังยังไม่ยังไม่ทำอะไรนะดูหน้าหน่อยเออแกเหมือนจะเล็งนะหัวหน้าตาจะหล่อเหลาครับแล้วปีกพี่ก็เท่มากครับรออยู่รออยู่โผล่มาปาแน่โผล่มาปาแน่นะครับแล้วก็ยังมีใครโผล่มานะครับก็ยังไม่ได้ปาถือระเบิดติดมืออยู่นะครับผม ตามนั้นนะ แล้วนี่ครับก็รอซุ่มโป่งมันอยู่นะครับยังไม่มีใครทำอะไรนะแล้วสาวคนนี้มาแล้วถือระเบิดหัววัวสีทองนะครับ อืมแล้วปาไปแล้วครับหนึ่งทีแล้วก็เรียบร้อยไปเลยครับเก็บไปเลยระเบิดอาถ้วยเงินนะแล้วคุณต้นจังวันนี้ครับเป็นอาก้ายิงเข้าไปแล้วสลับกันอยู่หลังกล่องแล้วเก็บไปแล้วสองศพครับ Royal Gosling นะครับที่เก็บไปได้แล้วนี่ระเบิดมาอีกแล้วนะครับจังหวะนี้โซซาดระเบิดเข้ามาแล้วก็ขอพักเวลาแป๊บนึงมาคิดเรื่องทบทวนอะไรสักอย่างนะครับอืม เสียดายนะจ๊ะ ที่มานั่งซุ่มตรงตรงโป่งแล้วก็มีการเปลี่ยนปืนนะครับเป็นทางด้านของ เอ็ม สิบหก สีแดงนะครับ ตอนนี้นะครับทางฝั่งของเอลพิกเนี่ยเหลือทั้งหมดสี่ตัวนะส่วนทีมสีแดงนะไทกี้เหลือตัวเดียวนะครับต้องเอามาจะเอาช่วยอาจะช่วยทางหน้าของไทกี้หน่อยนะสำหรับใครเป็นแฟนๆไทกี้นะ โอเค นี่ครับแล้วมันก็มาเต้นกันตามสูตรนะ รอจังหวะครับรอจังหวะครับโหน้องคนนี้เขาเต้นได้แบบ อือใจมากอ่ะอืม ปับปับปับครับ นี่ครับแล้วเหมือนจะเจอข้างหน้าเป็นพวกเดินเองครับยังไม่ใช่นะ อืม ยังนะครับแล้วโผล่มาแล้วโผล่แล้วโผล่มาเงิบเลยเป็นบางริวอีกแล้วเก็บไปสามศพแล้วเก็บชื่ออะไรเนี่ยเอออ่านไม่ออกครับนะฮะ อืม โอเควางบท บายบายท้องฟ้าสวัสดีกับต้องชัดด้วยนะครับที่อยู่ในตอนนี้เนี่ยทั้งมีคนว่าเยอะเหมือนกันนะโอเค ก็มาดูเกมมันต่อนะครับ Aquick Aquick ตอนนี้นำไปแล้วนะครับสองต่อศูนย์เนี่ยต้องช่วยฝ่ายไทกี้เลยนะครับตอนนี้กำลัง อยู่ทาง สีแดงที่ตกเป็นรองอยู่นะครับสองเกมแล้ว แล้วยังไงครับ ยังไงพี่พี่พี่เอาไงพี่ มีคนที่ซีโฟอีกแล้วนะครับผมนี่นะเกมนี้ ยังไม่มีการประทานเกิดขึ้นนะต่างคนก็ต่างเซเดเฮเต้นกันไปอยู่นะครับผม นี่ครับสำหรับช่องแชทก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีกับพี่แหนมนะพี่นี้พี่แหนมมาแจกโค้ดอีกแล้วนะใครที่เป็นแฟนอ่า Xshot นะครับรอรับได้เลยนะโค้ดวันนี้มีแจกแน่นอนแต่ว่าไม่รู้โค้ดอะไรแล้วมีการยิงกันเกิดขึ้นอีกแล้วครับผมเป็นด้านของนีออสที่เก็บเอ่อยิงตู้ไปได้นะแล้วก็ทางด้านของอะไรเนี่ย เอ่อ บายเบสไว้เก็บทางด้านของ คุณริวไปแล้วแล้วตอนนี้มาแล้วครับ เอ็ม สิบหก สีแดงมาโอ้โหเล่มนี้นี่มีจอเจอร์วันนี้เข้าไปยิงทีเดียวตายเลยครับโหดมากนะแล้วก็เรียบร้อยโดนเก็บไปสองศพครับตอนนี้เป็นทางฝั่งของทีม เอ่อไทกี้นะที่ตีตื้นขึ้นมาแล้วเป็นสองต่อหนึ่งนะครับผม อืม โอเคครับมาดูเกมมันต่อครับ ก็ตรงคุมโซนตรงนี้เนี่ยเป็นของทางด้านคนนี้นะที่ค่อนข้างจะคุมโซนตรงนี้ได้ดีนะครับคุมโซนได้ดีมากไม่มีใครโผล่ขึ้นมาก็ปาระเบิดใส่อย่างเดียวนะ นี่จะปามีระเบิดปามาแล้วเรามาแล้วครับอยู่ไหนอ้อมันจะตีหรือเปล่านะ ยังนี่ครับ ยังไม่มีโผล่มาเหมือนแค่ปาระเบิดทักทายนะครับ แล้วไงครับ เหมือนจะมีการปาระเบิดมาทักทายสักเล็กน้อยทางฝั่งของอ่าทางด้านของทีม เอ่อ Aquick Aquick นี่ครับแล้วไทกี้ตอนนี้ก็เหลืออยู่ห้าคนเท่ากันนะ ใช่ไหมมีใครตายไปมีคนตายไปหนึ่งคนแล้วมีคนตายสองเขายิงกันที่ไหนเนี่ยเออของไพ่นะครับแล้วตรงนี้นี่ครับยิงกันแล้วแล้วก็เรียบร้อยปาระเบิดไปอีกแล้วนะแล้ว ซี โฟ ถูกติดตั้งเลยครับต้องรีบไปแก้ไขสถานการณ์เลยฮะตอนนี้เนี่ยแล้วเจอกันข้างหน้าแล้วก็เรียบร้อยไปเลย โอ้ยแล้วเจออีกแล้วครับยิงเข้าไปนะถ้วยเงินนะที่เก็บไปได้แล้วก็ถ้วยเงินเก็บไปแล้วเก็บไปสองศพเก็บไปห้าศพเลยครับแล้วฟูตู้ครับฟูตู้นะฟูตู้สองอีก็มาอู้มาแก้ระเบิดแต่ว่าโดนถ้วยเงินเก็บไปตรงเกมนี้บอกว่าถ้วยเงินเก็บไปสามศพครับโหดมากนะตอนนี้สกอร์ของเกมเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วไทกี้ตอนนี้เสมออ่าสองสองเลยนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับจังหวะตะกี้นะโหดจริงๆสำหรับคนนี้นะฟูตู้นะ ฟูตู้สองอีครับอืมก็อ่านฟอร์จูนป่าวะ อืม นี่แรกๆเราก็จะเห็นกันบ่อยนะกับสำหรับการ เต้นๆนะครับสวัสดีครับเต๋าสมชายใช่ไหมใช่ครับ ผมเต๋าสมชายเข็มกากครับผมอืม โอเคนะ แล้วปาระเบิดไปแล้วแล้วก็เนี่ยครับระเบิดมันแรงครับแล้วก็เรียบร้อยไปเลยด้านของถ้วยเงินแล้วที่เก็บไปแล้ววันนี้คุณริวครับคุณริวกำลังจะยิงต่อแล้วยังไงครับมาแล้วปาระเบิดอีกแล้วครับแล้วก็โดนยิงตายเลยผมจับใครนี่คนนั้นตายทันทีนะครับโอ้โหพอจับกล้องจับพี่ใครก็ตายครับตอนนี้สามสองแล้วด้านของทีมสีแดงนะไทกี้ออกนำอีกแล้วนะครับโอ้ยมาแรงตอนปลายนะครับ นี่ครับ เรามาแล้วครับจังหวะนี้เหมือนจะเล่นเกมเลยถ้วยเงินครับเก็บทางด้านของอ่าแรนโกสได้แล้วก็นี่ครับปูตู้จะเข้ามาโดนบังริวเก็บไปครับ แล้วบอยเบลดเนี่ยบอยเบลดที่บังริวนะบังริวบังริวตาบังริวนะ ยังไม่ไปไหนปูตู้นี่คือผู้หญิงคนนี้นะครับโอ้โหผู้หญิงก็โหดได้นะ เนี่ยครับคนตายคนนี้แหละครับปูตู้นะ นี่ครับแล้วง้างระเบิดไปอีกแล้วนี่ครับเป็นคนมือวางระเบิดนะ แล้วถ้วยเพชรเก็บไว้นั่นบังริวไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้นะครับ แล้วเหมือนจะมีปาระเบิดเข้ามาแล้วพยายามจะอ้อมเข้าไปตีเขาจะไปโจมตีแล้วพี่จะไปโทรศัพท์ทำไมเนี่ยไม่เกี่ยวนะแล้วมาซุ่มตรงนี้นะรอโผล่มามียิงแน่นอนโผล่มามียิงแน่นอนแล้วต่อโผล่มาแล้วเป็นสองคนครับแต่ไม่ไหวครับตอนนี้เหลือข้างหน้าของคนเดียวครับเป็นฟูตู้นะฟูตู้เก็บไปอีกแล้วเก็บไปหนึ่งนะเก็บน้อยไปแล้วแล้วเจอกันหนึ่งหนึ่งครับแล้วรวมสองหนึ่งนี้ก็ไม่ไหวนะเป็นทางด้านเบดบอยเก็บนะฟูตู้ไปแล้วตอนนี้สกอร์เป็นสี่ต่อสองเลยครับไทกี้ออกนำทางด้านของทีมไปแล้ว นี่ครับเอเอตรงนี้บอกว่าลำบากนี่ครับอืม ขอบคุณออรด้าเนี่ยที่มาช่วยตอบนะว่าชอบทำไมเนี่ยถามอะไรไปเนี่ยอ่านไม่ค่อยตรงนะเพราะว่าเกมมันมี delay อยู่สองนาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นท้องแชทแล้วเราก็พูดอะไรไปก็อีกสองนาทีถึงจะ รู้เรื่องนะครับต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดตอบอะไรช้าไปนะครับ อาจจะตอบช้าเกินห้ามใจไปสักน้อยนะไม่รู้มีทันใจนะครับขออภัยด้วยจริงๆ อ่า แล้วคนนี้นี่ครับดูสกอร์ kill ก่อนครับตอนนี้อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นด้านของฟูตู้และฟูตู้ตายไปแล้วเก้าถ้วยเงินครับฝั่งนู้นเป็นของถ้วยเงินนะ แล้วเกมนี้มีการมาท้าครับ เหมือนจะรอจังหวะนะครับอืม แล้วยังไงครับ นี่ครับแล้วตรงนี้ปาระเบิดไปอีกแล้วนี่ระเบิดหัวหมูไอหัววัวปะแล้วคนนี้ปาเหมือนจะปาว่าวครับปาไปโดนเสาเด้งออกมานะไม่โดนนะครับไม่ลงล็อกนะครับแล้วระเบิดซีโฟก็วางมีแล้ว แล้วงานฟูตู้ อยู่ไหนอยู่ไหนรอจังหวะนี้โผล่มามียิงหัวแตกแน่นอนครับโผล่มามียิงหัวแตกแน่นอนแล้วโผล่มาก็ตายเลยครับไม่ได้ถ้วยเงินที่เก็บเรายกบอลไปได้นะครับแล้วจังหวะนี้นะพยายามจะเอาต่อนะแล้วก็เรียบร้อยไปเกมแรกนี่ครับ พยายามด้านทีมสีแดงนะเก็บไปก่อนนะครับห้าต่อสองครับเป็นทางไทกี้ครับที่สามารถเอาชนะทางด้านของทีม เอ่อ เอเอไปได้เลยครับอืม เราก็ต้องสลับไปทีมสีน้ำเงินใช่ไหม เออใช่ไหมแล้วก็กด นี่เหรอ กดผมเป็นคนสร้างห้องไหมเนี่ย งงครับ พอมาแล้วบอกแล้วกันนะครับเออผมเป็นคนกดใช่ไหมผมยังงงอยู่ โอเคนะครับสำหรับเกมแรกนะครับทางด้านของทีมอ่า ใครวะทีมแรกใครวะ ไอ้ไทกี้นะเป็นฝ่ายเอาชนะไปก่อนนะครับ ไม่ใช่เกมแรกดิเรียกว่าครึ่งฤดูกาลแรกพูดนี้จะ ถูกหน่อยครับแล้วรอเข้าไปว่าเราจะได้วางระเบิด ไปยังไปยัง ไปวางระเบิดนะครับ ฟิวเจอร์เหรอเออกลับมานะ ฟูตู้สอง อี ครับอืม แล้วตอนนี้มาดูต่อนะครับสำหรับเกมนี้ Xshot นะฮะสองเกมแรกเนี่ยด้านของทีมสีน้ำเงินนะไปทำเอ่อฝ่ายนำไปก่อนนะครับทีม B R นะ A A ไทกี้นะเกมแรกของไทกี้นำไปก่อนนะอืม แล้วนี่ครับยังสู้ยัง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  แล้วนี่แกมาทุ่มโผล่แล้วนอตเก็บไปด้านของฟูตู้สอง อี ไปแล้วครับผม โอ้ฟูตู้สอง อี เงือบไปจังหวะกี้เนี่ยเหมือนจะโดนทางด้านอ่าเรายังเก็บไปนะครับแล้วจังหวะนี้นะครับเหลือแค่ใครเนี่ย ยังยังเข้าชาร์จอยู่นี่ครับอืมแล้วถือระเบิดมาอีกแล้วนี่ครับแล้วจะเจอไหมจะเจอไหม อยู่ไหนครับแล้วพี่แกถือไปแล้วเตะไปวันนี้แล้วก็ยิงเรียบร้อยแล้วโอ้โหระเบิดทันทีเดียวตายนะแล้วผมมาอย่างนี้นะรีบไปวางระเบิดเลยครับตีโฟวางติดตั้งแล้วแล้วก็ขึ้นไปแล้วเนี่ยแต่ตัววางระเบิดโอ้โหการถือระเบิดวิ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะพอเจอปุ๊บปาใส่หน้าเลยครับตกใจระเบิดครับโอ้โหไม่น่าจะเชื่อนะ ว่าบทมันจะแรงขนาดนี้นะครับผมแล้วก็เรียบร้อยนะเกมแรกเป็นทีมสีน้ำเงินนะครับทีม เอ เอ ครับตอนนี้ไล่มาตีเสมอมาแล้วไล่ไล่ขึ้นมาเป็นทางด้านอ่าห้าต่อสองแล้วนะจ๊ะ ห้าต่อสามแล้วนะพูดขอแพ้ครับห้าต่อสามแล้วเออ ห้าสามแล้วนะครับ อะไรนะ คุณพ่อหนุ่มเด็กช่างบอกว่าขอถอนอากาศครับจะได้ไม่เป็นพระลูกหลานอันนี้มันหน้าผมมันจริงผมเต๋าสมชายเข็มกาครับเออไม่รู้จักเออเดี๋ยวมาต่อให้สิบหนึ่งเลยครับเออ จับไฟเหรอไฟเหรอ นี่ครับ ก็มาเจอนี่ฮะได้นะครับ ก็มาดูเกมต่อแล้วน้องคนนี้แบกของอะไรมานี่กันทั้งหลังนี่ครับเนี่ยนะ แล้วยังไม่มีการประทานเกิดขึ้นนะแล้วตรงวานี้ปาระเบิดไปอีกแล้วจะโดนใครไหมไม่โดนนะแล้วก็เพื่อนตายก่อนเลยครับถ้วยเงินครับเก็บได้ของเราเราตรงมาตายเลยบังริวมาเก็บทางด้านถ้วยเงินนะครับแล้วก็อิงตู้เก็บทางด้านของถ้วยเพชรนะครับเออแล้วก็โรยกอรี่มาเก็บมาอิงตู้อีกทีโอ้ปาระเบิดจังหวะนี้มีการตายถึงห้าศพครับเอ้ยห้าศพหมดเนี่ยสามศพ เยอะไปนะ แล้วก็เรียบร้อยพอสลับหน้ามาแล้วก็มีการแก้ระเบิดครับแล้วก็เรียบร้อยนะทีมสีเงินชนะไปเลยครับจังหวะนี้มาแก้ระเบิดทันนะครับเป็นอันว่าเกมนี้เนี่ยทางด้านของ เอ เอ ครับไล่มาแล้วเป็นทั้งสี่เอ่อสี่ต่อห้านะครับผมโอ้โหเกมมันกำลังมันนะครับ สำหรับช่องแชทต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดตอบล่าช้าหรืออะไรไปเนี่ยเพราะว่าเกมมัน delay สองนาทีนะผมตอบไปปุ๊บเนี่ยคุณจะได้ยินที่ผมตอบอีกประมาณสองนาทีนะขออภัยจริงๆนะครับผม เดี๋ยวดูเกมมันต่อตอนนี้สี่ต่อห้านะครับทางด้านเอกำลังไล่ตามมาเลยก็เรียบร้อยนะ เรายังตายไปเลยบังริวมาเก็บถ้วยเพชรนะถ้วยเพชรไปเก็บรถยนต์กาดกับรถยนต์โกดก่อนนะครับ แล้วบังริวอยู่ไหนครับแล้วคนนี้ใครเนี่ยนอนี่นีโน่มาแล้ววางระเบิดแล้วแล้วอิงตู้วางระเบิดแล้วจะเอายังไงไปคุยจะบวกก็เนี่ยเข้าไปยิงนอนตายเลยครับแล้วบังริวก็โดนตายครับโดนทางด้านน็อตเก็บไปได้ครับ โอ้แล้วมาแล้วใครตายอยู่ข้างหน้าไม่รู้แล้วจะเจอใครไหมเอาไอเสียบไหมเอาคนกันเองนี่หว่ากำแล้วเหมือนจะมาแก้ระเบิดครับแล้วก็น่าจะทันไหมน่าจะทันไหมแล้วก็เรียบร้อยนะทีมสีเงินเป็นฝ่ายชนะไปนะสามต่อศูนย์แล้วครับสำหรับเกมนี้นะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ เออเหรอ เอาผมมันอยู่อีกฝั่งเหรอเฮ้ยตอนนี้ก็เป็นห้าเจ็ดแล้วดิเจ็ดต่อสองแล้วดิครับกำนะผมนึกว่า กำโอเค เอาผมอยู่อีกทีมนี่หว่ากำผมว่าชื่อมันแปลกๆนะ เออ ผมมาดูอยู่ทีมเอ่อไทกี้แทนนะตอนแรกดูอยู่ทีมทีมเอเอนะครับผมขอเขาย้ายทีมกันลืมลืมลืม ขออภัยด้วยนะสกอร์ตอนนี้ก็น่าจะเป็นนั่นเจ็ดต่อสองนะก็จบแล้วนี่เจ็ดต่อสองอ่ะแล้วยังไม่ออกกันนะ เดี๋ยวผมเข้าใจอะไรผิดเลยวะ ไม่รู้นะ เอองงครับ แล้วลุยลุยลุยกันต่อเลยครับ ก็น่าเป็นแปดแล้วนี่เกมจบแล้วมั้งหรือเขาเกมสิบ นะ เออจริงด้วยผมอยู่หน้าทีมไทกี้นี่หว่าเออ ครับก็ตอนนี้ทีมไทกี้ก็มาอีกแล้วนะยิงไปได้ครับแล้วมีคนทิ้งทิ้งซีโฟอีกแล้วนะครับเออ เรียบร้อยในเกมนี้เป็นทางด้านของทีมไทกี้ชนะอีกแล้วนะ ก็เป็นสี่ต่อศูนย์แล้วสกอร์รวมตอนนี้สี่กับห้าเป็นเก้านะ อืมแล้วก็ยัง อยู่ครับนี่ เก้าต่อสองแล้วครับน่าจะขาดแล้วเกมแรกก็ชัยชนะหน้าเป็นของทีมในไทกี้นะขออภัยผมอาจจะเข้าใจอะไรผิดตอนสลับฝั่งผมงงนะ โอเค ก็น่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเกมแรกครับทางด้านของทีม ไทกี้นะครับเอาชนะไปได้นะอืม แต่สกอร์เนี่ยมันยังไม่จบครับเหลือหนึ่งเกมนะ ขออภัยจริงๆครับผมโดนตะตันอยู่นะอยู่ๆก็โดนลากมาพากนะเพราะว่าการ์ตูนเขาไม่สบายนะครับโดนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับช่วงนี้เพอเจอเยอะครับมีสาวๆมานี่เยอะเกินไปนะก็เลยโดนตะตันนั่งหงายเลยครับตอนนี้นะแล้วก็เรียบร้อยนะเป็นห้าต่อศูนย์นะครับ ก็เป็นชัยชนะของทางทีมไทกี้นะครับซึ่งเราชนะไปได้หมดสิบต่อสองเกมนะครับเกมแรกเป็นหน้าไทกี้นะแล้วก็ออกเกมนะ โอเค